ต้องกล้ำกลืนต้องฝืนใจแต่ก็ยอมให้เธอทำร้ายปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดไว้ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองทำไม่ไหวแค่เธอพูดจาดีๆให้กันก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืนกลืนน้ำลายตัวเองหัวใจถ้ามันทำได้แบบนั้นแบบที่พูดไปทำได้จริงมันก็คงไม่เหนื่อยใจหัวใจฉันมันต้องเริ่มที่ตรงไหนที่จะไม่ต้องลืมหรือว่าตัวเองพูดอะไรไปปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดไว้ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองเธอไม่ไหวแค่เธอพูดจาดีๆให้กันก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืนกลืนน้ำลายตัวเองปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดไว้ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองเธอไม่ไหวแค่เธอพูดจาดีๆให้กันก็เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืนกลืนน้ำลาย ตัวเอง
สวัสดีครับ season
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
five นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเพลงกลืนครับผม
สวัสดีครับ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 
ครับผม
ครับ
เป็นไงฮะเพลงนี้ฮะคุณเอกเอ่อแต่งมาเนื้อหามันเป็นยังไงอะไรยังไงฮะ
เอ่อเพลงนี้ได้โปรดิวเซอร์เรามาแต่งให้นะครับ
ครับ
เอ่อพี่โจแพนเค้กนะครับเชษฐ์ธรรมระนะครับ
พี่โจ คนเดิมฮะ
ก็คนที่แต่งเพลงพูดไม่คิดไว้นะครับ
ที่ แต่งพูดไม่คิด ครับ
อ๋อ
ก็กลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือกันอีกนะครับ ก็เพลงนี้เนื้อหาเป็นเป็นแนวยังไงครับพี่จักให้พี่จักอธิบายครับพี่จักน่าจะอธิบายได้ดี
จะอธิบายหน่อย
เนื้อ
กว่า
เนื้อใช่ครับเนื้อหาอาจจะตรงกับบางข่าวเฮ้ย
ใช่ครับ เฮ้ย
คุณคุณบอยปกรณ์น่ะเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอาเอา
ไม่ได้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 
ฟังอยู่ใช่ไหม <laughs>
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะครับไม่ไม่เกี่ยวก็ก็คือเนื้อหาคือว่าเป็นเป็นคนที่แบบเขาบอกว่าเหมือนเหมือนคบกันแล้วก็เออเหมือนอีกคนนึงทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจหลายรอบนะครับจน
อ่า
ฮะ
เราคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเราเราเดินขอเดินออกไปดีกว่านะครับ
ไปดีกว่า
แต่เพียงแค่เขาพูดแค่คำดีๆไม่กี่คำเราก็กลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็กลับมา
อ๋อ
กลับมาใหม่
ยืนที่เดิม
อ๋อนิดเดียวเอง
พูดง่ายๆว่าปากดี
เก็ตเลยเหรอ
ปากดี
ครับ เป็น
ครับ
ปากดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คนเข้มเข้มแข็งปาก
ใช
ปากดีนั่นเอง่
เข้มแข็งจากปาก
ทำไม่ได้อย่างที่
อืม
ใช่ครับผม
พูด
อ๋อและเพลงนี้รู้สึกพิเศษมากใครเล่นกีตงกีตาร์อะไรให้ยังไงฮะมาอัดเพลงให้อะไรยังไงฮะ
ม
ที่ที่อัดีที่อัดเป็น
มีคุณน้องดัชนะครับ The Bottom Blues นะครับ
ฮะเป็น
ฮะ
ช่วยอัดกีตาร์บลู
น้องในค่ายเรา
ครับ
อ๋ออยู่ในค่ายเดียวแล้วเขามา featuring กัน
ค่ายเขา ครับ
เป็นมายังไงครับก็
คือเหมือนเหมือนให้ช่วยช่วย